รุ่นหนึ่งก็
โอ้โห หนูตัวเบลอเลยครับ
ซื้อมาดูเนี่ยสรุปดีเลย
มีลูกเต็มเลย
มีพันธุ์สีแดงเลยกำลังนั่นอยู่จะทำระบบน้ำประปาก่อน
หาข้อมูลดูตลาด
พรุ่งนี้แหละหมอ โอ้ยทีแรกเอา
ไปดูลูกน้อยมันทั้งหมดไป
หนูไอ้โชว์อัดลูกทิ้งหมด
เอ๊ะกินลูกหนูป่า
มันตื่น
โอ้โหนี่กำลังขายเลยเนี่ยรุ่นนี้ที่ว่าไปหาตามนาก็จะเจอรุ่นนี้เนาะ
น้องอากาศ ดูนี่
รุ่นนี้เนี่ย
หนูใหญ่หนูใหญ่เลยเนาะ ส่งป้าหนูใหญ่มั้ยเนาะ วิ่งเขารู้เท่านี้
กินหนูครัวนี่ยิงเบิดคืน
โอ้ยนี่เต็มเลยครับเนี่ย
เอาผ่านไป
ขี่ใส่อาหารก็มีเนาะพวกสูเลยจะกินกันจังไดล่ะบัดเนี่ย อ๋อไป นี่ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยมาถ่ายเฉย <laughs> โอ้นี่
ให้ถ่ายอยู่
อันนี้เป็นระบบน้ำ
เดี๋ยวจะหาตลาดให้
ใส่น้ำดื่ม
มันจะเป็นเหมือนไอ้
ให้หนูเหมือนคล้ายๆตู้
น้ำถังน้ำเย็นเราเนี่ย
จะเหมือนถังน้ำเย็น
พอมันหมดมันจะปุ๊บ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 ลงไป
มันเหมือนของนั่นให้ไก่นะ
นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นสภาพนี้ ยังเห็นแบบก็พอดูออกอยู่
นี่หมอหมด
ต้นก็น่าจะหลายตังค์อยู่
พ่อมันนี่เนาะ
หลายหมื่นอยู่
ดูเนี่ย
ลง
เฉพาะวงท่อนึงก็กี่ร้อยแล้วเนี่ย
ตีไป
แล้ว
ท่อน คอก ละ300นะ
กระเบื้องพวกนี้ก็ต้องมาตัดปล่องตัดอะไร
ชุดนี้ใช่ไหมสองอันนี่ 200
อันนี้200ฝาอีก100 300
ฝาล่างอีกเดียว
ฝาล่างข้างล่างใช้ฝานะ
อีก 100
อันนี้อะไรเนี่ยเขาเขียนไว้
พันธุ์เนี่ยพ่อพันธุ์
อ๋ออันนี้พ่อพันธุ์มาจากปาจีนอ๋อ
ปลาจีน ดู
มันมีปลาจีนมีคนบุรี
ม
มันมีสีแดงกันเนี่ย
ีปาจีนอ๋อปาจีนอันนี้ นี่ดูพ่อพันธุ์สุรินทร์
สุพรรณ สุรินทร์เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไง
มีคนบุรี
<laughs> เพราะว่า
เรียกดง
เรายังไม่ได้เจอเจ้าของฟาร์ม ก็มาดู มาขโมยดูก่อน โหนี่หนูรุ่นๆทั้งนั้นเลย
ลูกเคยหมอเดี๋ยวให้มาทำ
ที่มีเขียนไว้อะไรเนี่ยจ
โอ้ยหมด
จาน นี่จะมีวันที่กำกับไว้ทุกฝาเลยเนี่ย
มันมีลูกน้อยมีโผ
อันนี้แพะโอ้อันนี้แพะ
ลูกน้อยดูอยู่ดีเลยเนาะ
ที่แรกทั้งบน
อันนี้แพะ
ลูกแดงมันน่ะติดฝังไว้
เอ้ยไม่ใช่อันนี้หนู ไปดูแต่แพะเลยเตลิดเลย
นี่ติด อันนี้
อันนี้กำลังเลี้ยงลูกอยู่นี่จะเป็นรุ่นๆเลยเนี่ย
มันเนี่ยไล่ออกมากันเลยแหละ
เนี่ยติดมาดูลูกน้อยไปกองเลยแดงๆเลย
เหมือนประมาณว่าเขาจะคัดเอาพ่อแม่พันธุ์มาลงในเอาแม่พันธุ์มาออกลูกอยู่โอ้นี่กำลังออกลูกน้ำลูกแดงๆเนี่ย
นี่ลูกน้อย
อาชีพใหม่อาชีพใหม่ อันนี้จองแล้ว ดูดิ โอ้ยอันนี้จะเป็นแม่พันธุ์แม่สาวหรือเปล่า
แม่สาว
แม่พันธุ์อันนี้เขียนว่าจองแล้วน่าจะ
น่าจะเป็นคู่
เป็น เดี๋ยวเราค่อยมาหาคนให้ข้อมูลอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็คิด
สวัสดีครับพี่สมหมายครับ
สวัสดีครับ ครับ
พี่สมหมายฉัตรพรหมราชนะครับ
ครับผม
เป็นอาชีพเสริมด้วยการเลี้ยงหนูนานะครับ
เลี้ยงหนูนาครับ
ต้องขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่า วันที่ลงไปถ่ายคลิปนะครับมีงานเสร็จแล้ว ก็จะมีเพลงเสียงดังแทรกเข้ามา ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ ให้ฟังเสียงสดๆจาก ที่คนเลี้ยงเขาบรรยายได้ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าประมาณให้ฟังคร่าวๆก่อนแต่ว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอาจจะไปถ่าย มีโอกาสผมอาจจะไปถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้ดูว่าข้อมูลในการเลี้ยงมันเป็นยังไง เลี้ยงยากง่ายยังไงก็ต้องเดี๋ยวให้ไป ลองฟังจากปากของคนเลี้ยงนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนก็คือว่า หนูที่เขาเลี้ยงนี่ก็จะเป็น หนูที่ว่าได้มาจากฟาร์มต่างๆนะครับเนื่องจากว่าพี่สมหมายก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อน ตอนที่เลี้ยงแรกๆเนี่ย ไปเอาหนูที่ดักได้ตามนาตามอะไร เสร็จแล้วเอามาเลี้ยง เสร็จแล้วหนูพวกเนี้ย มันอยู่คนละพื้นที่กับในการเลี้ยง มาพอเปิดออกมันก็จะกระโดดแล้วก็มันก็จะหนีไป พี่แกก็เลยตัดสินใจ เอาหนูฟาร์มมาเลี้ยง โดยคัดเลือกพันธุ์มาจากทางปลาจีนมั่ง ทางที่เขาเลี้ยงอยู่ในฟาร์มมั่งแล้วก็เอามาทดลองเลี้ยง ตอนนี้พี่สมหมายแกเลี้ยงได้ประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วจากที่แกเคยทำคอกที่ไว้สำหรับเลี้ยงเนี่ยแค่7คอกคือ7คอกนี่ก็ประมาณคอกนึงก็จะมี2วงท่อฝาปิดประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว พอเลี้ยงได้สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วหนูอ่ะมันขยายทีเดียวน่ะเยอะเลย แกก็เลยทำเพิ่มอีก อย่างที่เห็นในรูปนะครับจะเห็นว่าจะมีท่อที่สำหรับเลี้ยงหนูนะครับเยอะแยะเลย แล้วก็พี่สมหมายแกก็มีโครงการว่าจะขยายเพิ่มอีก แต่ว่าตอนนี้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ ก็อาจจะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงเบอร์โทร ให้ดูนะครับว่าเผื่อใครอยากได้จะได้โทรไปถามพี่สมหมายแกว่า จะติดต่อขอซื้อพ่อแม่พันธุ์ยังไง ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงรายละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆก็ดู ไปพลางๆนะครับว่าแบบรูปแบบของการเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไง เสร็จแล้วหนูนาพี่สมหมายแกบอกว่ามันเลี้ยงง่ายมากครับ เพราะว่าเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย โรคอะไรก็ไม่มีรบกวน เสร็จแล้วการให้อาหารเนี่ยก็คือแค่ให้แค่ตอนเย็นเองครับ คือไม่ได้ว่าให้ทั้งวันนะครับ ให้แค่เฉพาะตอนเย็น แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนน้ำบ้าง ในบางครั้งเนี่ยหนูมันไปขี้ใส่ที่กินน้ำแล้วไอ้ความสกปรกมันจะขึ้นไปโชว์ที่ขวด ก็จะทำการล้าง ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวผมจะ ให้พี่สมหมายเขาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย คือ มันมีงานเสร็จแล้ว เสียงเพลงมันดังผมก็เลยเอาลงไม่ได้ แต่ยังไงคราวหน้าผมจะไปถ่ายลงมาให้ดูแน่นอนครับ จะได้ความรู้ทั้งหมดในคลิปหน้าคลิปเดียวเลยนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะให้ดูว่าแนวทางในการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อย่างวงท่อวงหนึ่งนะครับ ก็จะปล่อยพ่อพันธุ์1ตัว แม่พันธุ์อีก2ตัว แล้วก็จะเลือกเอาแม่พันธุ์ประมาณอายุ3เดือน พ่อพันธุ์อายุ4เดือนมาปล่อยด้วยกัน เสร็จแล้วพอเดือนหนึ่งผ่านไปหนูก็จะเริ่มตั้งท้อง แล้วพี่แกบอกว่าวิธีสังเกตว่าหนูท้องไม่ท้องเนี่ย คือถ้าหนูท้องปุ๊บเนี่ย ตัวผู้ตัวเมีย มันจะแยกกันอยู่คนละทาง แต่ถ้า หนูยังไม่ท้อง มันก็จะนั่งเกยกันยืนเกยกันอยู่ เสร็จแล้ว เวลามีลูกเนี่ย มันก็จะช่วยกันเลี้ยงครับแต่ถ้าว่า เอาพ่อพันธุ์ ที่ว่ามันใหญ่แล้วจากที่อื่นเข้ามาใส่แม่พันธุ์แล้วมาเข้ากันเนี่ย ถ้ามันท้องปุ๊บเนี่ยก็ต้องแยกตัวผู้ออก ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็เอาไปไว้ฟังพี่สมหมายในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ